สวัสดีค่ะ ทำเล็บลูกค้าค่ะ คุณขาเราก็จะทำเล็บแล้วเราก็จะมีการขูด อันนี้คือ ที่ขูดส้นเท้านะคะ ส้นเท้าหนาส้นเท้าแตกทำได้ค่ะ เราขูดเสร็จแล้วเราก็จะมีตัวที่ตะไบเนาะ อันนี้คือตัวตะไบ ตะไบให้ไม่เป็นเสี้ยนเป็นขุยเนาะ อันนี้คือใบมีดนะคะ ใบมีดของตัวนี้นะคะคุณ นี่ใบมีดของตัวนี้ เราก็จะมีการตัดหนัง อันนี้ก็มีสบู่ สบู่มีแปรง แปรงขัดเท้านะคะคุณ มีกระดาษเปียก มี วัสลีน วัสลีน นี่ค่ะ มี อุปกรณ์ตัด แล้วก็จะมีแค่นี้นะคะคุณ แต่สีทาเล็บเราเยอะมาก สำหรับคุณสุภาพสตรีนะคะ หลากหลาย อุ้ยมีเงินด้วยในนี้มีเงินร้อยหนึ่ง พี่เอ๋
ของหนูของหนูนั่นแหละหนูเอาอะไร
ไม่ใช่ พี่ทำเล็บลูกค้าแล้วพี่ลืมเก็บเงิน คุณขาได้เงินแล้วค่ะ ไม่ต้องไปถูกหวย
ไปจับกบไปจับกบไปจับแล้ว
แค่เปิดตรงนี้ก็ได้แล้วคุณขาสีทาเล็บเยอะมาก มีทั้งของเซเว่น ซีเจ โลตัสอะไรมีเยอะมากเลย เยอะมากค่ะ ตะกร้าหนึ่งเนี่ยคุณขา อันนี้สำหรับแปรงแปรงมือ อันนี้สำหรับแปรงมือ เราก็จะมีแปรงมือสีดำแปรงเท้า เราก็จะแยกโซน โอเค อันนี้คุณลูกค้าแช่เท้ารอ แต่อันนี้แปรงพิเศษสำหรับคุณลูกค้าคนนี้นะคะ อันนี้มีอาการเล็บขบ ขอดูที่ตัดเล็บใหม่หน่อยคุณ
เดี๋ยวไปจับผ้าก่อนนะคะ
นี่มีที่ อ้าว ลูกค้าหนีแล้ว ลูกค้าไป <laughs> ไปตากผ้า อันนี้อยู่บ้าน บ้านพี่เอ๋ บ้านน้องเอ๋ แล้วก็จะมีกระดาษเปียก ตอนที่มีนะ ตอนไม่มีก็คือไม่มี <laughs> อันนี้คือบ้านน้องเอ๋บรรยากาศ เตรียมพัดลมอะไรเรียบร้อย นี่คือบรรยากาศบ้านน้องเอ๋ ก็จะตัดเล็บ แล้วเดี๋ยวเราค่อยตัดให้คุณย่า อันนี้เขามาใหม่ เขามาใหม่ก็จะลองของเขา รู้แต่คุณมันร้อยกว่าบาทอะ ร้อยกว่าบาทเหรอ ราคาร้อยกว่าบาท แต่แข็งแรงมากเลย ลักษณะการบีบเหมือนสปริง ความเป็นสปริงเขาเหมือน เหมือนที่ตัด ตัดกิ่งไม้เลยอะ ความแข็งแรงของด้ามมันนะ เหมือนที่ตัดกิ่งไม้เลย ลูกค้าไป ลูกค้าไปตากผ้าอยู่ โอเคค่ะ สนใจทักถามได้นะคะ คุณขา เขาอะทำไม่ดี แต่เขาทำนาน มันเป็นเรื่องปกติแล้วของช่างคนเนี้ย หลายๆคนรอแล้วก็ไม่เจอกันก็ อนุญาตนะ ต่อว่าได้ แต่อย่าด่านะ เขาก็มีภาระอื่นนะ เป็นย่าเลี้ยงเดี่ยวอ่ะ ก็อย่างนี้แหละ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วก็เป็นย่าเลี้ยงเดี่ยว มีวิธีเดียวก็คือตัดลูกออก ภาระคำว่าหลานเราก็จะเป็นโมฆะ หายไป เหลือวิธีเดียวคือตัดลูกออก ไม่ต้องมีสักอย่างหนึ่ง เหลือแต่ชีวิตที่ล่วงโรย ก็ ก็พอละ ก็แก่ไปทุกวันนะ คุณขาเนี่ยสีสัน ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ อย่างช่างเนี่ยช่างไม่รู้ว่าจะทายังไงมันเยอะอะก็เลยทาเล็บละสีไปจัดไป ก็ได้เงินแล้วนะร้อยหนึ่งแค่เปิดตะกร้าออกมาโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ทักถามได้นะคะคุณ ศูนย์แปดหก แปดเก้าสาม ห้าสามหนึ่งแปด เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ต่อให้ติดนะคะคุณ ขอบพระคุณค่ะ